สวัสดีครับ
ขออีกอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ดีค่ะ
เราสอนเทคนิคหาของโดยไม่ต้องคิด ถามว่ามันเหมือนจริงๆที่ผมว่าไม่ต้องคิดจริงปะ
จริง
จริง
แล้วมันอาจจะเจอของที่แบบว่าเราเคยผ่านมันไหม โดยที่ไม่คิดว่ามันเอามาขายได้มีบ้างยังเมื่อกี้ที่ดูดูไปแป๊บนึงอะเจอแล้วใช่ปะเอาถามหน่อยเอาที่แบบกำไรดีๆอะ เพราะถ้าเกิดผ่านได้แล้วต้องรู้ราคาต้นทุนประมาณเท่าไหร่
ต่ำ
ฮะ
มาก
ต้นทุนต้นทุน ตีไปประมาณ
ไม่กี่บาทนะเจอเจอที่พวกตลาดพวกอะไร
อ่ะเจอในตลาดไม่กี่บาทถึงร้อยไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงขายได้เท่าไหร่
ประมาณสี่สามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยไม่ถึงร้อยขายได้สามสี่ร้อยเป็นกำไรที่ดีเบาไม่เบาไม่ต้องดูคุยเรื่องนั้นเบา
เบา เป็นไม้
คุณเคยคิดถึงมันไหม
อืม ไม่เคย
ไม่เคย ที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมก่อนที่คุณจะมาเนี่ยจริงไหม
จริงครับ
แล้วพอผมสอนไปสอนกี่นาทีเอง
สักสิบห้า สิบห้ายี่สิบ
<laughs> แต่วิธีนี้คุณเอาไปทำเองแล้วผมทำลิงก์ให้คุณง่ายได้ป่ะ
ง่าย
สนุกไหมตอนนี้พอเราเห็นว่ามันขายได้จริงแล้วก็มีอะไรใกล้ตัวเราอีกเยอะเลยที่เราแบบไม่คาดถึงมันเนี่ยตอนนี้ มันเป็นมันจุดไฟให้แบบเฮ้ยอยากกลับไปหาของวะ
อยาก
พอเรารู้อย่างเงี้ยของเยอะๆคุณไปเดินตลาด แต่ก่อนไปคุณ memory ที่ผมสอนวิธีเก็บอะวิธีเก็บมันถามว่ายากไหม
ไม่อยาก
แต่ประสิทธิภาพอะ
สูง
เปิดมือถือ
เก็บมาทุกแพลตฟอร์มเลยปะมาทางมือถือได้ไหม
ได้
มาทางแท็บเล็ตได้ปะ คงไม่คุณคนไม่คงหิ้วคอมไปนั่งเช็คใช่ปะ พอไปตลาดนัดคุณคงไม่หิ้วคอมไปนั่งเช็คใช่ปะแต่เวลาเราเก็บข้อมูลเราเก็บในคอมปะ
เก่ง
แต่มันก็วิ่งไปถึงมือถือและแท็บเล็ตไหม และคุณมีทีมงานทีมงานคุณเห็นหมดปะ
หมด
เห็น
ทำง่ายด้วย ใช่ปะเพราะว่าพอเราเห็นของให้ถามจริงเดี๋ยวคุณไปดูเยอะๆมันจะเห็นของอีกเยอะไหม
เยอะ
แล้วความจำคุณจะเก็บได้หมดไหม
ไม่หมด
มีลืมไหม ไม่ลืมแต่คุณคุ้นว่าเคยเห็นแต่วิธีนี้พอคุณจะเช็คปุ๊บคุณเช็คได้เลยปะ
ได้เลย
ได้ด้วย นะฮะมีบางคนก็หลายๆคนแล้วกำไรดีนี่ก็เมื่อกี้ชิ้นเป็นพันก็มี เพราะฉะนั้นกลับไปนะฮะถ้าเริ่มต้นดูไอ้นี่แหละเทคนิคหาของดูให้มัน คาตาไปเลยไปดูทนซ้ำคลิปอะไรก็ได้ด้วย
โอ้ก็ต้องรีบไปสวนจตุจักรเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไปไปซื้อของ ต้องอ๋อรีบไปรีบไปจตุจักร
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้จตุจักรนะพอขายไม่ขายเงียบกริบขายไม่ค่อยดี
ตั้งแต่ปิดประตูไป
อะประตูไหนผมไม่ได้ไปนะเสาร์อาทิตย์นั้นนะ
ประตูรองอะครับเขาปิดจนเหลือแต่เข้าแต่ประตูหลักกลัวคนระเบิด
อ๋อ
แม่ค้าบอก
รถไฟฟ้าแต่เห็นเขาได้ป่ะรถไฟฟ้า
ไม่มั่นใจเหลือแค่สองถึงสามประตู
อ๋ออย่างนั้นก็เหนื่อยเดแล้วช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้คนก็ไม่ค่อยซื้อด้วยอะ แต่เราอยากไปซื้อจตุจักรไหม
อยาก
<laughs> โอเคแปลว่า วันนี้มีไอเดียในการหาของยัง
มีแล้ว
มีเยอะไหมตอนนี้ของมีเยอะไหม
เยอะ
เยอะลุยขอบคุณครับเอ้ยนิดนึงนิดนึงก่อน ถามหน่อย เงินที่เสียไปกับไอเทคนิคหาของเนี่ยถามว่าคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
เมื่อก่อนไงเมื่อก่อนไม่รู้จะขายอะไรฮะไม่บอกก็ไม่รู้มันมันมันใกล้มากไหม
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ค่ะ
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วแต่ไม่รู้นะ
มา แต่ไม่รู้
คุ้มนะโอเคขอบคุณครับ